สวัสดีครับ วันนี้พามาส่องเหรียญ2 บาทสีทองเองนะครับ คือเป็นเหรียญที่หาได้ในระบบนะครับ ที่ว่าไปหาซื้อของตามแม่ค้าตามอะไรมาเขาทอนมานะครับ นี่ครับไปหามาอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ 4-5 วันนี่แหละครับ นี่ครับได้เหรียญสีทอง2 บาทมา ก็หลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกมาทั้งหามาทั้งซื้อมานั่นแหละครับเงินทอนแม่ค้านั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญอะไรที่อยู่ในระบบตอนนี้ยังพอหาได้นะครับ ยังมีอยู่นะครับที่ใช้กันเยอะอยู่นะครับ มีเหรียญไหนบ้างนะครับพศไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันมาส่องกันเลยครับเหรียญแรกครับพศอะไรครับพศ2558ครับเหรียญแรก2558นะครับ เหรียญที่สอง2555นะครับ2555เหรียญที่สาม2559นะครับ259แล้วก็เหรียญที่สี่นี้2556นะครับ มาดูว่าเหรียญไหนที่อยู่ในระบบเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ มาหาเหรียญกันเหรียญทอง2 บาทนะครับเหรียญสีทอง2 บาท อันนี้ก็2556นะครับอีกเหรียญหนึ่ง2 เหรียญ นี่ครับมาส่องดู ว่าจะได้เหรียญอะไรเยอะนะครับนี่ก็2558ครับ2558อันนี้เป็น2556ครับ2556อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ก็เป็น2558อีกแล้วนะครับ2558มาดูเลยครับ และอีกเหรียญนี้ก็คือปี2555ครับ55นี่มี2เหรียญแล้ว แล้วก็2558ครับ อีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ2553ครับ253ครับ2553เหรียญหนึ่ง แล้วก็2559ครับ2559อีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็2554ครับ เหรียญหนึ่ง แล้วก็ปี2558ครับ เหรียญหนึ่ง ครับแล้วก็ปี2557นี่ครับ257ก็ยังพอมีเหลืออยู่ในระบบอยู่นะครับ อันนี้ปี2559ครับ2559อันนี้ปี2552ครับ252ครับ แล้วก็นี่ปีพ.ศ. 2556ครับ 2556แล้วก็ปีพ.ศ. 2556อยู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปี มาดูนะครับ 2559ครับ 2559แล้วก็มาดูอีกนะครับพ.ศ.อะไรครับ 2558ครับ ปีพ.ศ. 2558นะครับพี่เค แล้วก็นี่ก็58อีกเหมือนกันครับ เหรียญ58จะเยอะอยู่นะครับในระบบ แล้วก็อ้าวนี่เหรียญอีกหนึ่งครับ2557ครับเห็น2เหรียญแล้วนะครับ2557ก็ยังพอมีอยู่นะครับ แล้วก็นี่ เหรียญ2556ครับ อีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็2555ครับ2555นะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้าย ปี2554ครับ นี่ครับ เหรียญที่ว่า ไปหาเดินตลาดมาได้นะครับ เหรียญที่ มีกี่เหรียญนะครับพศอะไรมีกี่เหรียญมาดูครับ59นี่ ผมได้มา4เหรียญครับ ที่อยู่ในระบบนะครับ ส่วน5นี่58ครับ58มี1 2 3 4 5 6 7เหรียญครับ นี่ครับ58นี่เยอะอยู่ครับมี7เหรียญครับ58 7เหรียญแล้วก็ ปี56นี่มี1 2 3 4 5 6มี6เหรียญครับ ปี56นี่6เหรียญ แล้วก็ปี ดูกันนะ55นี่ มี3เหรียญครับได้มา3เหรียญ แล้วก็ปี57นี่มี2เหรียญครับ แล้วก็ปี52เหรียญหนึ่ง แล้วก็ปี53นี่เหรียญหนึ่ง แล้วก็ปี54นี่2เหรียญครับ นี่ครับ54 2เหรียญครับนี่ครับเป็นเหรียญที่ไปเดินตลาดนะครับไปเดินจ่ายตลาดไปเดินซื้อของตามตลาดมาครับ3 4 5 วันนี้แหละ ทั้ง ทอนมาแล้วก็ตามแม่ค้าตามตลาดนะครับ เนี่ยได้มาทั้งหมดนะครับนี่ครับ ตามจำนวนที่ให้ดูนะครับ ว่าเหรียญตรงไหนบ้างที่มีอยู่ในระบบเยอะตอนนี้นะครับ เหรียญตรงไหนบ้างที่ว่ายังไม่เจอในระบบนะครับ ที่หายังไม่เจอในระบบตอนนี้ก็คือ51กับ50นะครับที่ยังไม่มีแล้วก็ปีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับเดี๋ยวจะไปหาเหรียญ2 บาทเป็นสีเงินสีอะไรมาส่องให้ดูอีกนะครับ แต่นี่เป็นเหรียญสีทองที่หาตามท้องตลาดครับหาตามระบบนะครับนี่ครับ ที่ใช้จ่ายกันอยู่ในระบบในตอนนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ